ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายณัฐพรแสนสุข ว่าที่ร้อยตรีหญิงรวิวรรณจาเรือน ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต นางสาวกชกรจันทร์สิริ นางสาวกนิกาติบหลวง นางสาวกนิกาสังสีแก้ว นางสาวกฤตยาบ้านเรือน นางสาวกฤตยาอารี นางกัญจนาวงศ์จำปา นางสาวกัญจนากองวรรณา นายเกรียงศักดิ์ศรีวิชัย นางสาวคนึงนิจเสริมประชา นางสาวจันจิราวงศ์เพ็ญ ว่าที่ร้อยตรีหญิงเจียรัตน์จำปาศรี ว่าที่ร้อยตรีเจษฎาโพธิพันธ์ นางสาวชนิกาปาปวน นายชยพัฒน์หานรัศมีวงศ์ นายณรงค์ชัยโนกูล ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์เจษฎานนท์ ว่าที่ร้อยตรีณัฐภพใจปวน นายดนัยชัยวงศ์ นางสาวดาวันจักรวาล นายเดชาทกลกิจ นายตวงสิทธิ์ประกัน นายทศพลแดงอ้าย นายทศพลถาวร นางสาวทันตะวันเสมอกัน จ่าสิบตำรวจธีรพงษ์เกตกันประพฤกษ์ นายธเนศสุธรรม ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัฐพันธ์โพธาจุม นายนิตินันท์ปันภู นายบุญชัยหมื่นเป่ง นางสาวเบญจมาศวิจารณ์ ดาบตำรวจประกาศสิทธิ์วิทยา นายประสิทธิ์ชัยวงศ์ นายปรีดาประเสริฐสุข นางสาวปัทมพรตาวินตาล นางสาวปิ่นทรตุ่มแก้ว นางสาวพรวิวาพฤกษยานนท์ นางสาวพรวิวาแก้วเขียว นางสาวพัชราอ้อยบำรุง นางสาวพัชราพรบานเย็นงาม นางสาวพัชรีนันตสาร นางสาวพิมประภาเตจาคำ นายพีรดลดอกคำดี นายพูนทรัพย์ขาวแสง พันจ่าอากาศเอกภัทรพงศ์ศรีมาวิน ว่าที่ร้อยตรีพานุศักดิ์จาอวน นายภูริวัฒน์บ่อเงิน นางสาวเมธินีกองระบาง นายยศนันท์แก้ววรรณรัตน์ นางสาวปริชพรสุกิจกัน นายวรการกันทยา นายวรวุฒิชัยชนะ นายวรวุฒิตามี นางสาววรรัตน์ปัญญา นายวัฒนามาหาร นางสาววรุณีจิตชัยภูมิ นางสาววริณีรูดู นางสาวศิลปภาดอกเกียง นายศิวกุลคีอินทิ นายสหรัฐญาติฝูง นายสันติพัฒน์วงศ์จิรทีพ นางสาวสวิตรีแว่นน้อย นายสุเทพกาวิละ นางสาวสุนิสาวิทยา นายสุภวัฒน์อินตาโคตร นายสุรการคำใหญ่ นายสุริยศักดิ์ป้อศรี นายสุริยศักดิ์บุกธรรม นายสุริยศักดิ์แสนอาย นายสุวิทย์ปลอดภัย นางสาวโสภิดาสิริ นายที่นาถประกัน ว่าที่ร้อยตรีอนุกูลกองทุม สิบตำรวจเอกหญิงเจียรนุชจิตตาคำ นางสาวอัญชลีสมประสงค์ นายอาคมเชกอง นางสาวเอมประภาหุ่มผาใส นายการันศรีสกุลชวาลา นายกวินธิดารักไทย นางสาวจินตราวงศ์จันติบ นายวัชรากรสำบุญนานนท์ นายจุมพลสู่เจริญ นางสาวกัญญารัตน์กันทลือ และนางสาวประภากรสุขคง